สมาคมวอลเลย์บอลประกาศรายชื่อนักตบยุวชนหญิง U16 ที่ผ่านคัดเลือกรอบแรกจำนวน 43 คน เตรียมพร้อมในศึกชิงแชมป์เอเชีย 2023 ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยประกาศรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลยุวชนหญิงที่ผ่านการคัดเลือกในรอบแรกทั้งหมด 43 คน เพื่อคัดเลือกเป็นตัวแทนนักตบทีมชาติไทยในการแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชนหญิงอายุต่ำกว่า 16 ปี ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ 1 ปี 2023 โดยสมาคมคัดเลือกจากใบสมัครที่ส่งเข้ามาและประกาศรายชื่อนักตบที่ผ่านการคัดเลือกรอบแรกจำนวน 43 คนมีรายชื่อดังต่อไปนี้ เซตประกอบไปด้วย 1. ปันทิตาโขงนอก โรงเรียนสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา สูง 171 เซนติเมตร 2. เซราแอนโคมา โรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี กรุงเทพมหานคร สูง 173 เซนติเมตร 4. ธนวรรณกาสาย โรงเรียนชุมชนป้อมเพชร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สูง 160 เซนติเมตร 4. สุพิชชาอุ่นเพ็ง โรงเรียนชุมชนป้อมเพชร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สูง 178 เซนติเมตร 5. ณัฐนิชาแซ่เล้า โรงเรียนสุโขทัยวิทยาคม จังหวัดสุโขทัย สูง 178 เซนติเมตร 6. ณัฐนิชาองอาจ โรงเรียนปักธงชัยประชานิรมิต จังหวัดนครราชสีมา สูง 174 เซนติเมตร หัวเสาบีหลัง 7. ฐานิตาเอี่ยมละอ โรงเรียนเทศบาล 3 วัดชัยนาวาส จังหวัดสุพรรณบุรี สูง 170 เซนติเมตร 8. พนิษพรปัชชาเขียว โรงเรียนพันดอนวิทยา จังหวัดอุดรธานี สูง 170 เซนติเมตร 9. ณัฐฐาพลรบ โรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี กรุงเทพมหานคร สูง 173 เซนติเมตร 10. อาริยาบัวดง โรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี กรุงเทพมหานคร สูง 175 เซนติเมตร 11. ทัศนวรรณไพบูลย์ โรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี กรุงเทพมหานคร สูง 168 เซนติเมตร 12. เบญญาภาสังวรการ โรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี กรุงเทพมหานคร 173 เซนติเมตร 13. ณัฐชยาทาแห่ โรงเรียนชุมชนป้อมเพชร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 176 เซนติเมตร 14. อักษรมณีโพสีดี โรงเรียนชุมชนป้อมเพชร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 168 เซนติเมตร 17. อรัฐพรจันเพชร โรงเรียนสมานคุณวิทยาทาน จังหวัดสงขลา 170 เซนติเมตร 18 ชนิดาภาช่องเจริญ โรงเรียนสุรานารีวิทยา จังหวัดนครราชสีมา 171 เซนติเมตร 19. ดุลยดาคูณลบ โรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทอง 169 เซนติเมตร 20 วรัญญาสุวรรณกุฎ โรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทอง 170 เซนติเมตร 21 ทักษพรแผนเจริญ โรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทอง 165 เซนติเมตร 22 นฤมลทรัพย์เฉลิม โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 จังหวัดนนทบุรี 170 เซนติเมตร 23 กวินธิดานาคสิงห์ โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 จังหวัดนนทบุรี 170 เซนติเมตร 24 ตรีทิพย์วิบูลย์โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 จังหวัดนนทบุรี 173 เซนติเมตร บอลเร็ว 25 จินดามณีพรหมประดิษฐ์ โรงเรียนชุมชนวัดหนองค้อ จังหวัดชลบุรี 174 เซนติเมตร 26 ณัฐนิชาวงศ์สันเทีย โรงเรียนชุมชนวัดหนองค้อ จังหวัดชลบุรี 173 เซนติเมตร 27 สุภานิชาประธาน วิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชยการอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 167 เซนติเมตร 28 พฤกษาอิสระกุล โรงเรียนเทพมงคลรังสี จังหวัดกาญจนบุรี 169 เซนติเมตร 29 กัญญลักษณ์เอี่ยมสะอาด โรงเรียนวังจันทร์วิทยา จังหวัดระยอง 177 เซนติเมตร 30 ปวีธิดารัตนบุรี โรงเรียนเทศบาล 1 เองเสียงสามัคคี จังหวัดสงขลา 178 เซนติเมตร 31 สุทธินันท์กุยราพเนา โรงเรียนสุรนารีวิทยา จังหวัดนครราชสีมา 178 เซนติเมตร 32 จันยราเพียรการ โรงเรียนสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา 175 เซนติเมตร 33 ชลดา เรืองเกตวิทย์ โรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทอง 173 เซนติเมตร 34 ธนยาตระกูลแก่นเพชร โรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทอง 172 เซนติเมตร 35 ปานระวีควรรับส่ง โรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทอง 173 เซนติเมตร 36 อารีนผ่องกระโทก โรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทอง 173 เซนติเมตร 37 ชนะการชิมทะเล โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี 177 เซนติเมตร 38 พรพิมลหมื่นราม โรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี กรุงเทพมหานคร 174 เซนติเมตร ตัวรับอิสระ 39 มนชดาอิทธิ โรงเรียนสุโขทัยวิทยาคม จังหวัดสุโขทัย 160 เซนติเมตร 40 ศิรพัฒน์สอนสมัยกลาง โรงเรียนชุมชนป้อมเพชร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 158 เซนติเมตร 41 หฤทัยชนะการี โรงเรียนชุมชนป้อมเพชร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 158 เซนติเมตร 42 นิชารี นิลพันธ์ โรงเรียนสุรนารีวิทยา จังหวัดนครราชสีมา 163 เซนติเมตร 43 รวิภาดวงป่า โรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทอง 162 เซนติเมตร วอลเลย์บอลยุวชนหญิงอายุต่ำกว่า 16 ปี ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ 1 ปี 2023 ที่จะแข่งขันระหว่างวันที่ 1-8 กรกฎาคม 2566 ณ หางโจวประเทศจีน โดยทีมสาวไทยจับสลากอยู่ในกลุ่ม C ร่วมกับฮ่องกงและคาซัคสถาน และรายการนี้จะคัดเลือกเอา 3 ทีมของเอเชีย ไปเข้าร่วมแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชนหญิงอายุต่ำกว่า 17 ปีชิงแชมป์โลก 2024 ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากอ๋อมแอ๋ม SMMSPOT อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ